สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่แปดนะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับ วันศุกร์นะครับผม ก็ถือว่าขึ้นสุดลงสุดนะครับ เมื่อวาน ผมมีบอกไปนะครับว่าบริเวณโซนนี้นะครับ เป็นแนวรับระดับ time frame day นะครับ แล้ว บ่อยครั้งนะครับที่ day จบเต็มแท่งแบบนี้นะครับ แล้ว time frame สี่ชั่วโมง มี bullish สวนขึ้นมาแท่งหนึ่งแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะเด้งกลับขึ้นมานะครับ ก็ ช็อตนี้ผมก็อดไปนะครับ แต่เหมือนจะ เป็น impulse นะครับ เนี่ย ยืนพักตัวเบรก แล้วก็ช่วงลอนดอนเห็นไหมครับ จะเห็นว่า Asian session London session นะครับ เขาไม่ไปไหนเลย เนี่ยเขาอยู่เนี้ย ก็มีโอกาสที่ช่วง New York session เขาจะเล่นแรงนะครับผม ก็ sideway มา น่าจะแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับผม ค่อนข้างนานนะครับ ส่วน ผมว่ามีคนโดนลากเยอะนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ บอกเลย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกคลิปดีกว่า อันนี้เดี๋ยววางแผนก่อน ก็ time frame day นะครับ จบ bullish นะครับผมสร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อย ส่วน จะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลบ trend line ขาขึ้นนะครับปึ๊บ นี่นะครับ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ เราเห็นว่าจะมีบางจังหวะที่เนี่ยเขาหลุดมาใช่ไหมครับ แล้วเขาจะเด้งกลับมาชน trend line ตรงเนี้ย มีก็จะมีโอกาสย่อลงไปต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซ้ายมือมี แนวรับ เอ้ย แนวต้านนะครับ ระดับ time frame day นะครับ เนี่ย ก็กำลังย่อพักตัวนะครับ เราก็ต้องดู time frame เล็กอีกทีหนึ่งว่าเขาจะ ยังไงต่อนะครับ อ่า อย่างตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เขาเป็น bearish นะครับ เขาสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถมองลงได้แล้ว แต่ถ้า กรณีเมื่อวานครับ เขา bullish ขนาดนี้ไปดัก sell ก็ร้องสิครับ แล้วก็ ซ้ายมือ clean range นะครับ ไม่มีแนวต้านนะครับผม ก็ลากขึ้นมาสบายนะครับ รวมรวมถึง time frame day นะครับ เป็นไง ไม่มีแนวต้านเลยนะครับ มาต้านอีกทีตรงนี้ก็มาถึงเป้านะครับ ใครไม่โดนลากก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับผม พี่ก็เก่งกว่า เทรดเดอร์ทั่วไปเกินครึ่งแล้วนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราเขาก็เล่นไปตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ Asian session กรณีนี้เดี๋ยวผม ก็เหมือนเดิมครับ รอสี่ชั่วโมงจบแท่งนะครับ อืม แต่โซนนี้น่า น่ารอดัก sell นะ ถ้าสี่ชั่วโมงจบ bearish ก็จะเป็น อาจจะต้องมองลงต่อ ช็อตนี้คือเขาเล่นไปแล้วไง เนี่ยเขาค่อยๆซึมลงมา ก็เหมือนเดิมครับ รอเขาสร้างกรอบนะครับ ก็น่าจะได้กรอบช่วงประมาณ อืม บ่ายโมงก็น่าจะได้นะ พีดอนดอนเปิดพอดี หรือเราจะตีทิ้งไว้เลยก็ได้ใน time frame เล็กนะครับ แต่ส่วนตัวเดี๋ยวผมรอ time frame แนวรับแนวต้านระดับ time frame สามสิบ นาทีดีกว่า ก็รอเขาสร้างกรอบ ถ้าเขา สร้างกรอบนี้ก็มีโอกาสเบรกกลับขึ้นไปนะครับ กรณีเล่นลงก็แนวรับโซนนี้แนวรับแรกนะครับผม อืม มี trend line ไหม trend line ระดับ time frame หนึ่งชั่วโมงก็ โอ้ ค่อนข้างไกลนะครับ ก็เล่น sell ได้อยู่ ส่วน trend line ขากดก็ไกลอยู่นะครับ เนี่ย อืม มาดู จี เจ นะครับผม จี เจ ก็ โอ้ เมื่อวานผมลืมเลยว่า จี เจ มีข่าวตอนทุ่มหนึ่ง ผมก็ว่าแล้วทำไมเขาไม่วิ่งไปไหนเลย ผมจะรอสวิงก็ ก็ไม่ลงมาสักที ใช่ไหมเมื่อวานปะ อืม เนี่ยช็อตเนี้ย ผมรอเขาลงมาไม่ลงมาสักที ลืมว่าเขามีข่าวนะครับ ช่วงทุ่มหนึ่งครับ เนี่ยก็ลากขึ้นไป เราอุตส่าห์รอสวิงขึ้น <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผม time frame day ก็ตอนนี้เบรกลงมาแล้วนะครับ จบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะลงมาชน ชนไปยัง อืม เหมือนจะหลุด หลุด trend line ไปแล้วนะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ปึ๊บ ขอดูแนวรับ day หน่อย ปึ๊บ อันนี้แนวรับ time frame day นะครับ แล้วก็เป็นแนวรับสี่ชั่วโมงนะครับ เส้นนี้นะครับผม อันนี้รับไม่อยู่นะ เนี่ย trend line เห็นปะจังหวะนี้ผมไม่เข้าเลยนะ เพราะอะไรอ่ะ ยังไม่มีจุดกลับตัวไงเห็นปะแดงหมดเลย จะให้กลับตัวตรงไหนอ่ะ ตอนนี้เขาอยู่โซนนี้นะครับ กลางๆก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ก็รอโซนนี้สี่ชั่วโมงกับ time frame day เพื่อลดการที่เราจะไปเข้าโซนนี้นะครับ แล้วก็โดน stop loss โดนเขาเขย่านะครับ ก็รอแนวรับที่แบบ แข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างสี่ชั่วโมงกับ day นะครับ อื ถ้า สี่ ชั่วโมงจบ bearish แบบนี้นะครับ แล้วทำ overlap ที่ low อ่าสมมุติจบแท่งนี้แล้วทำหลุด low อย่างเงี้ย แล้วลากกลับขึ้นไปมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้คือถ้าผมจะสวิงกลับขึ้นไปนะสำหรับ จี เจ เพราะว่าเราอยู่บริเวณแนวรับ time frame สี่ ชั่วโมง อืม จี เจ ถ้าเขาเอาจริงผมมองว่าอาจจะลากกลับขึ้นไปได้นะครับ week นี้ถือว่าตลาดค่อนข้างซึมๆนะ กว่าจะเล่น ส่วนทองเมื่อวานผมมีได้จังหวะ Impulse ไปนะครับ ก็ช็อตนี้นะครับผม คือจังหวะเนี้ยผมจะเล่นขึ้นแต่เหมือนผมจะเข้าช้าไปหน่อย แล้วก็สมาธิไม่ค่อยมีนะครับ โดนป่วนนะครับ โดนป่วน จริงๆต้องเข้าตั้งแต่น่าจะโซนเนี้ย โซนที่ผม stop loss ออกไปอะแล้วก็ลากขึ้นมาร้อยกว่าจุดก็ออกได้ แต่จังหวะนี้ผมโดนป่วนนิดหน่อยก็เลยเลือกที่จะออกดีกว่า เพราะว่าสมาธิไม่มีนะครับ แล้วก็ช็อตนี้ต้องดู time frame สามสิบ นาทีนะครับ จังหวะ impulse ปุ๊บ นี่ครับ จะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ อันนี้ถ้าพี่จำได้จำทรงแบบนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับ จริงๆท่านี้อาจารย์เขาก็ใช้บ่อยอยู่นะ ก็คือสมมุติเราปิดนี่ก่อน ปึ๊บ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 อ่ะ จังหวะนี้ครับ เราจะเห็นว่า time frame สามสิบ นาทีนะครับ เขาสร้างแนวต้านเห็นไหมครับ แล้วก็มีแท่งถัดมานะผม แท่งนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ เขาขึ้นมาทำไส้นะผม เบรกไม่ผ่านแนวต้านโซนนี้นะครับ ก็รอจังหวะเล่นเบรกลงไปนะครับผม จังหวะนี้ที่ผมออกนะครับ ก็ออกเป้าพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเริ่มกลับมาให้ความสำคัญกับนี่ครับ ผมใช้ตรงนี้เป็นแนวรับได้นะผม เห็นไหมผมออกตรงเป้าพอดี เพราะว่าผมจากที่ backtest มาก็เห็นอาจารย์ออกโซนนี้เหมือนกันนะครับ จังหวะที่เขาเล่นสั้น ถ้าเขาจะถือจริงๆแบบ สี่ร้อย จุด ห้าร้อย จุด หรือว่า เจ็ดร้อย จุดอะไรเงี้ย เขาจะรอเบรกแบบ time frame week time frame day หรือว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้เป็นช็อตเมื่อวานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผม ขอบคุณครับ